เพื่อนๆคิดว่าเบ็ดตกปลาคันนี้มันจะเอาว่าวปลาหมึกขึ้นฟ้าได้หรือเปล่า คลิปนี้เดี๋ยวปั๊บชักให้ดู วันนี้ปั๊บอยู่ที่หาดปลายแหลมสะพานหินจังหวัดภูเก็ต สถานที่เดิมที่ปั๊บชอบมาเล่นว่าวอยู่บ่อยๆ แต่คลิปนี้ปั๊บพาเพื่อนๆมาชักหมึกโดยเฉพาะ
มันคืออะไรวะ
มันเป็นกิจกรรมใหม่ที่ปั๊บคิดขึ้นมา ก่อนออกจากบ้านฝนตกพอดีแต่อย่าไปกลัว ใส่รองเท้า Rubbersoul รุ่น Upper สู้ฝนไปเลย รุ่นนี้ดีไซน์เท่ใส่สบาย มีส่วนเว้าหน้าเท้า คุมหน้าเท้าได้เป็นอย่างดี ก่อนจะเริ่มชักหมึกเรามาดูอุปกรณ์กันก่อน มีว่าวปลาหมึกหนึ่งตัว เบ็ดตกปลาหนึ่งคัน เบ็ดคันนี้มีประวัติปั๊บเอาไปงัดกับปลาสากมาแล้ว และที่ขาดไม่ได้เลยรองเท้าแตะ Rubbersoul รุ่น Bumper Classic รองเท้าแตะที่ใส่สบาย มีกันชนที่เรียกว่า bumper ป้องกันหน้าเท้าไม่ให้เกิดอุบัติเหตุตอนทำกิจกรรมอยู่ แถมปรับระดับหน้าเท้าได้พอดีกับเท้าเลย พร้อมชักหมึกวิธีการชักไม่ยากทำตามปั๊บได้เลย เกี่ยวหมึกกับสายเอ็นที่คันเบ็ด หลังจากนั้นเราก็เปิดหน้ารอก แล้วก็ปาขึ้นฟ้าได้เลย ก่อนปาอย่าลืมดูทิศทางลมด้วย ชักครั้งแรกไม่ขึ้น ชักครั้งที่สองก็ยังไม่ขึ้น ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆ มันไม่ง่ายเลยนะเนี่ย และในที่สุดปั๊บก็ทำสำเร็จ ตอนนี้ปั๊บชักหมึกขึ้นฟ้าได้แล้ว สูงโด่อลังการมาก ขอเยอะกับหมึกนิดนึง จะชักในน้ำชักบนบก ชักจนเท้าเลอะปั๊บก็ไม่กลัว เพราะมีรองเท้า Rubbersoul รุ่น Fake มาใส่รอเปลี่ยน น้ำหนักเบา มีลายพื้นที่เป็นเอกลักษณ์ รองเท้ายืดหยุ่นดี คืนตัวไว ไม่มียุบ หลังจากนี้โลกจะรับรู้ว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในการชักหมึกของจังหวัดภูเก็ต และรองเท้า Rubbersoul สามรุ่นนี้ได้จดสิทธิบัตรเพื่อรับประกันรองเท้าที่มีเอกลักษณ์และได้มาตรฐานในราคาที่โคตรคุ้มตังค์จัดได้เลยแบรนด์ Rubbersoul
มีหลายสีให้เลือกเลย